สำนักงานเกษตรอำเภอสองแควติดตามสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากวันที่ 17 กรกฎาคม 2568
ลำน้ำยาวนะคะ เป็นพื้นที่ของบ้านปังกุกตำบลนาไร่หลวงอำเภอสองแควนะคะ ซึ่ง พื้นที่ที่เห็นตรงนี้ มีการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ซึ่งอายุจะอยู่ที่ประมาณ 80 ถึง 90 วันค่ะก็อยู่ในระยะที่
ซึ่ง ใกล้จะเก็บเกี่ยว แล้วก็พร้อมเก็บเกี่ยวแล้ว
ออก ติดฝักเนาะ ตอนนี้ก็ มีความเสียหายมากไม่เห็นต้นข้าวโพดเลย นะคะ แต่ว่าน้ำที่นี่มาเร็วไปเร็ว ก็จะติดตามสถานการณ์ต่อไปค่ะ
อืม
นี่เป็นสถานการณ์ น้ำป่าไหลหลากนะคะ ตรงนี้ตรงจุดนี้เป็นบ้านหางทุ่งหมู่3ตำบลนาไร่หลวงนะคะ พื้นที่ที่เห็นตรงนี้เป็น พื้นที่ข้าวนาปีค่ะ ซึ่งเพาะปลูกได้ประมาณ 5 ถึง 20 วันนะคะ
20
ก็ตอนนี้น้ำ ท่วมไม่เห็นต้นข้าวเลยนะคะ ก็ ส่วนฝั่งนู้นที่เห็นไกลๆจะเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะ ซึ่งอยู่ในระยะที่ติดฝักแล้ว ก็โดนน้ำท่วม หมดเลยนะคะที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นพื้นที่ของบ้านใหม่ตำบลนาไร่หลวงนะคะ สภาพที่เห็นตรงนี้เป็นแปลงพืชผักนะคะ พืชผักซึ่งเกษตรกรมีปลูกผัก เช่นพริกมะเขือถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็ข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ถูกน้ำป่าไหลหลากนะคะ ท่วมพื้นที่หมดนะคะ พืชผักก็อยู่ในระยะที่สามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วนะคะ แต่ว่าก็เก็บเกี่ยวไม่ทันเนาะ
อืม
ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะคะ ท่วมหนักมากปีนี้ค่ะ
นอกจากนี้มีการติดตามระดับน้ำในพื้นที่ตำบลชนแดนอำเภอสองแควจังหวัดน่านท่วมถึงเส้นทางคมนาคมเข้าหมู่บ้าน เยี่ยมเยียนและบริจาคอาหารเพื่อเป็นกำลังใจให้เกษตรกรผู้ประสบภัย สู้ๆไปด้วยกันนะคะ